สวัสดีครับ วันนี้เรามีประเด็นร้อนทางการเมืองที่ต้องเออจับตากันใกล้ชิดเลยนะครับ เป็นเรื่องคลิปเสียงสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่าง สมเด็จฮุนเซน ผู้นำกัมพูชา กับคุณแพทองธารชินวัตรนายกของไทยเรานี่แหละครับ คลิปนี้เผยแพร่ออกมาเมื่อ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง ก็เกิดคำถามตามมาเยอะเลย
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่เอ่อสร้างแรงกระเพื่อมพอสมควรเลยนะคะ
ครับ โดยเฉพาะเนื้อหาในคลิปที่คุณแพทองธารพูดถึงเอ่อบุคคลที่อาจจะมองว่าเป็นฝั่งตรงข้ามกัน อย่างตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สองนะครับ ตรงนี้แหละครับที่หลายคนมองว่า เอ๊ะ มันจะกระทบเสถียรภาพรัฐบาลไหม หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องภาวะผู้นำด้วยหรือเปล่า วันนี้เราเลยจะมาลองเออมาคุยกันเรื่องนี้ดู มาดูข้อมูลทั้งจากสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็ลองย้อนไปดูบริบทความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา ที่มันก็ซับซ้อนมานานแล้วเนอะให้เข้าใจมากขึ้น
ค่ะ ดีเลยค่ะ
เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลย จากตัวคลิปเสียงก่อนเลยที่สมเด็จฮุนเซน เป็นคนเอาออกมาเปิดเผยเองเลยนะครับ เป็นบทสนทนากับนายกแพทองธาร แล้วก็มีประโยคสำคัญที่คนพูดถึงกันเยอะมาก ก็คือ ไม่อยากให้ uncle ไปฟังคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา อย่างแม่ทัพภาคที่สองอย่างเงี้ยค่ะ ประโยคนี้ออกมาปุดก็โอ้โห เรื่องใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ ทั้งจังหวะเวลาแล้วก็วิธีการปล่อยคลิปของสมเด็จฮุนเซน มันมีนัยยะทางการเมืองที่เอ่อชัดเจนมาก การเลือกพูดถึงแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ ๆ ค่ะ เพราะว่าตำแหน่งนี้คือสำคัญมากในโครงสร้างกองทัพไทยเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูแลพื้นที่ชายแดนที่ติดกับกัมพูชาโดยตรงเลยนะคะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วถ้าดูในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเรา แม่ทัพภาคก็เคยมีบทบาทสำคัญสำคัญมาหลายครั้ง การพูดถึงตำแหน่งนี้ออกมาตรงๆแบบนี้มันก็เลยกระทบความรู้สึก แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับกองทัพได้โดยตรงเลย ซึ่งเอ่อมันก็อาจจะสั่นคลอนเสถียรภาพรัฐบาลได้ไม่น้อยเลยค่ะ
อืม พอพูดถึงความสัมพันธ์กับกองทัพแล้วก็น่าคิดต่อนะครับ เพราะเหมือนเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในช่วงที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเอง หรือตัวคุณแพทองธารเอง ก็อาจจะมีประเด็นท้าทายทางการเมืองภายในอยู่แล้วหรือเปล่าครับ การปล่อยคลิปช่วงนี้ออกมามันเลยยิ่งทำให้สถานการณ์ดูเอ่อ
ใช่ค่ะ ดูเปราะบางมากขึ้นไปอีก
ครับครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเหมือนการแบบเพิ่มแรงกดดันเข้าไปอีก แล้วถ้าเรามองในภาพกว้างขึ้นไปอีกนะคะ ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเนี่ย มันมีทั้งช่วงดี ช่วงร้าย สลับกันไปมาตลอดประวัติศาสตร์เลย ตั้งแต่สมัยอยุธยาโน่นเลย เรื่องเขตแดน ความขัดแย้งต่างๆ จนมาถึงยุคใกล้ๆหน่อย ก็อย่างเอ่อเหตุการณ์เผาสถานทูตไทยที่พนมเปญปี สี่สิบหกจำได้ไหมคะ อันนั้นก็ทำให้ความสัมพันธ์ตกต่ำมากๆเลย หรือเรื่องปราสาทพระวิหารที่ก็ยืดเยื้อมานาน เรื่องพวกนี้มันเหมือนเป็นแผลเป็นนะคะ ที่สะท้อนความอ่อนไหวในความสัมพันธ์ระหว่างเรา
อื ม
ดังนั้นการกระทำอะไรก็ตามของผู้นำประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย มันสามารถส่งผลกระทบต่อการเมืองในบ้านเราได้เสมอเลย ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็ตาม อย่างการไปเยือนกัมพูชาหรือประชุมอาเซียนสมัยรัฐบาลก่อนๆ ก็ต้องมีการวางแผน ต้องระมัดระวังเรื่องท่าทีมากๆเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องที่เพิ่งเกิด แต่มันมีประวัติศาสตร์ มีความอ่อนไหวสะสมมานาน พอผู้นำระดับสมเด็จฮุนเซน ขยับตัวแบบเนี้ย มันเลยส่งแรงสะเทือนได้มากกว่าปกติ โดยเฉพาะการเลือกใช้ประเด็นที่มันเอ่อเกี่ยวกับกองทัพด้วย
ใช่เลยค่ะ มันเป็นการส่งสัญญาณที่ซับซ้อนมาก ๆ คือการเมืองระหว่างประเทศ โดยเฉพาะกับเพื่อนบ้านที่พรมแดนติดกันอย่างกัมพูชาเนี่ย มันผูกโยงกับเสถียรภาพภายในของเราแบบแยกกันไม่ออกจริง ๆ ค่ะ การที่สมเด็จฮุนเซน ซึ่งท่านก็ประสบการณ์ทางการเมืองสูงมาก เลือกทำแบบนี้ แน่นอนว่าย่อมต้องมีการประเมินผลกระทบมาแล้วระดับหนึ่ง อาจจะเอ่อเป็นการลองท่าที หรืออาจจะมีเป้าหมายอื่นแอบอยู่ก็ได้ค่ะ
ฟังดูแล้วก็น่าสนใจนะครับว่า สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นแค่เอ่อบทสนทนาทางโทรศัพท์ธรรมดาธรรมดา กลับกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองระหว่างประเทศที่ส่งผลตรงๆ ถึงการเมืองข้างในบ้านเราได้ขนาดนี้เลย
แน่นอนค่ะ แล้วก็ขอย้ำตรงนี้นิดนึงนะคะว่าสิ่งที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยเป็นการวิเคราะห์จากข้อมูลที่ปรากฏตามหน้าสื่อ ตามแหล่งข่าวที่เราหามาได้นะคะ ไม่ได้มีเจตนาจะไปตัดสินใครหรือชี้นำอะไรเลยนะคะ แค่เป็นการพยายามทำความเข้าใจสถานการณ์ จากหลาย ๆ มุมเพื่อให้เห็นภาพความเป็นไปได้ที่มันหลากหลายมากขึ้น
ครับผม สรุปแล้วสิ่งที่เราเห็นก็คือ คลิปเสียงบทสนทนานี้เนี่ยได้สร้างแรงสั่นสะเทือนทางการเมืองไทยอย่างชัดเจนเลย แล้วก็ตอกย้ำอีกครั้งถึงความสัมพันธ์ที่มันทั้งซับซ้อนทั้งอ่อนไหว ระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งบางทีผู้นำประเทศเพื่อนบ้านก็สามารถเข้ามามีอิทธิพล หรือส่งผลกระทบต่อการเมืองภายในของเราได้ ในแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับ
ค่ะคำถามสำคัญที่น่าจะชวนให้เราคิดกันต่อก็คือว่า เหตุการณ์นี้มันจะส่งผลระยะยาวต่อการบริหารงานของรัฐบาลปัจจุบันยังไงบ้าง โดยเฉพาะในแง่ความสัมพันธ์กับกองทัพ และตัวแม่ทัพภาคที่สองเองล่ะคะ จะมีการตอบสนองอะไรออกมาหรือไม่อย่างไร แล้วมันอาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงเอ่อความท้าทายรูปแบบใหม่ๆ ในการดำเนินนโยบายต่างประเทศของไทยในยุคนี้หรือเปล่า ที่ต้องเจอกับเกมการเมืองที่มันซับซ้อนขึ้น คาดเดาได้ยากขึ้นกว่าเดิม อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ครับ น่าติดตามมากครับ